บ
มื้อนี้เราสองคนนะครับ พ่อไทยลูกลาวแต่ว่ามื้อนี้แขกรับเชิญของเขาคือน้องคิวคิว
แต่ว่า
มื้อนี้เขาจะมากินอหย่างมื้อนี้
กินหอย
ว้ายกินหอยตายแล้ว คือหลายอย่างแต่มื้อนี้มีมื้อนี้เราจะมากินยำกินยำรวมนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งอ่ะ
ได้แล้ว ยำรวม
ให้เบิ่งให้เบิ่ง
เอาเบิ้ง
น่าแซ่บป่ะครับนี่เออ
เป็นแต่แสบคัก
มือถือทางดูไปเนี่ย อ๋อว่าไปยัง นี่นะครับเนาะนี่นี่นี่เดี๋ยวซูมกล้องให้เบิ่งไกลๆนะครับ
มาเบิ้งหอยครับ
อืมดูครับผม นี่ อ่ะ เฮ้ย วันนี้เขาสองคนที่พากันบ้าน กินยำนะครับเนาะกะ ห่างหายไปหลายเนาะไปหลายเนาะว่าแบบ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เออฝากติดตามนะครับฝากติดตามเขานำนะครับเนาะมามากินน้ำกันนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็เพิ่ง ซุ่มซ้อมเฮ็ด
หลายอย่าง
หลายอย่างเฮ็ดผลงานเพลงเฮ็ดอัน นู่นอันนี้นะครับเนาะ มาพี่น้องมาผู้ใดเคยกินบ่นี่เอิ้นหยังนี่ ปากลิ้นไหมบ่
อื้ออื้อเสียง
อ่ะลุยได้ขั้นพร้อมแล้วนะนี่พี่น้อง ยั่วๆน้ำลายยังมาแล้ว
โหดนี่ไง
อืม
อืม
เดี๋ยวนะอืม อืม เล็กเขียวดีกินผักพี่น้องเว้ย อืมอยากเธออยากจะ แบบแมงบ่ง อืม มันนี่กินยำสามกรอบนะครับเนาะ หลายอย่างก็แซ่บด้วย อืม พี่น้องมาใช่เหรอ
เอาก็สิห่อลง
อืม มีชิวๆทำได้โอกาสมาก ร่วมเก็บน้ำ อืม ฝากในช่อง YouTube ฝากติดตามนะครับเนาะพ่อไทยลูกลาวนะครับเนาะ channel นะครับเนาะช่วงนี้ก็ ซุ่มซ้อมเฮ็ดผลงานเพลงอยู่เฮ็ดอย่างอยู่
ครับ
มาคือหน่องมา กลับมาแล้ว
นี่ร้านไหนเนี่ย
อืมเฮ็ดเองเป็นแล้ว
เจ้
อืม
ไปอยู่หายไปโดน
อืมไปปูนเข่า นะครับ กุ้งสด เยอะๆพี่น้องเอ้ยตรงนี้ โอ้ยง่ายพี่น้อง อืม บรรยากาศได้หมดแล้ว
ลมเย็น
อืม มาเดี๋ยวมา อืมไหนเนี่ย
หมาตามมา
อยากกินน้ำ เป็นด้านหน้าบักแดงนะก็ได้ พี่น้องแซ่บแซ่บ แล้วบักดินไหม แซ่บครับ อืม บอก
อืม
อืม
นะทุเรียนแซ่บนะ
อืม ฝากผลงานน้ำ
ฝากผลงานนำด้วยครับ
พ่อไทยลูกดาว
พ่อไทยลูกลาว
อืมเอาแล้ว
เพจพ่อไทยลูกลาว YouTube พ่อไทยลูกลาวนะครับ
อืม ครับผม ของคิวๆก็มีผลงานหลายเด้ครับ
กดติดตามไว้เลย
อืม
รับรองมีคลิปใหม่ๆให้ดู
หลายอย่างว่าที่เป็นผลงานเพลงเป็นคลิปกิน นะครับเนาะหาสรรหาลงให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็เกม มึงลงเลย มึงเวลาพี่น้องเลย
มันได้มีเวลาเห็ดเก็บ
มันจะเวลาเลยนะ นะ
พอจะยั่ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้ ทำโตๆนี่
พี่น้องหอยกับมี หอยกับมีมากินหอยบ่นี่หอย อืม
บรรยากาศข้างหลังกับ
อืม
ธรรมชาติครับ
ครับ
ลมโกกเย็น
อืม ยังล้มผมเนาะ แล้วก็เจ็บหน่อย บ่ อืม
พ่อไทยลูกเล่าแล้วมากินหอย
อืม
กินหอยเห็นแล้วบ้างไหม
อืมหอยยังดีอืม
อืมยังยังมา
จุกหอย
<laughs>
มาไปน้องมา ฝากกดติดตามเขาไปด้วยนะครับเนาะ
แซ่บเด้
นี่มากินกับชิวๆ
มีปลอดสารพิษด้วย ครับ
อยู่ยาบ่
อืม
มันเจ้าเอิ้นหยังเนี่ยหอยมะลินป้าเด้อเนี่ย ป้าเอิ้นหยัง
ของลิ้นไหม
เนาะ อืม
เพราะบ้านมันอยู่ทั้งป่าอยู่ทั้งใหม่
หอยตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เนาะ อุ๊ย แต่อะไรจะหล่น นี่หอยนางรมตัวโตๆ
อืมเสียงครับ
ไปที่กลับบ้านกันเนาะครับปีใหม่เนาะครับเนาะ ให้เดินทางกลับบ้านกัน เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยไปหาคนที่ห้องอยู่บ้านเนาะ ทั้งไปทั้งกลับเนาะครับเนาะ
ถ้าอยากเบิ่งคลิปหยังคอมเมนต์ไว้นะครับ
อืมเขาเป็นไว้ ไปเฮ็ดพี่น้องเบิ่งเนาะ ครับเนาะเนาะ เยอะ
เดี๋ยวโควิดซาก็จะได้
อืม
พ้อผลงานหลายอย่าง
ครับผมยังครับผม รวมซ้อมกันอยู่ช่วงนี้ สภาพหาสาปราบนะที่เนาะ
นะ
เออไม่หรอก
อ๋อครับใหญ่ๆยัดใส่ปากเลย
อื
อืม
ม
อืม
นะครับครับ ไอ้จุกมากันเนี่ยอืม
สงสัย
อืม ตัวนี้นะ เรื่อง จะพัก อืม ร่วมน้ำลายแตก
นะ
เฮ็ด เขาก็เป็นช่วงน้อยๆนะครับน้องฝากกันเด้อ ออกมา
เพราะเขากำลังผลิตคลิปนะครับ
ของ YouTube แบบ พ่อไทยลูกลาว Channel เพจพ่อไทยลูกลาว และ Facebook แบบ คือ นิพนธ์นะครับเนาะมงคลกุล
แล้วเราจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เราจะลงลิงก์ช่องทางการติดตามไว้ข้างล่าง
ครับผม ครับ เป็นยามันว่า
กินพริกด้วยกินพริกด้วย น้ำเผ็ดปะ พริกแท้พริกปลอม ฮะพริกแท้หรือพริกปลอม
พริกแค่
ฮะพริกแท้ต้อง
ผู้ไว้เผ็ด
ตายแล้วประเดี๋ยวน้ำมาไปเนี่ย
อืม เดี๋ยวคว้างหนัก
โดดกินในคว้างเลย
อืม น้ำได้บวกกันละ อืม
อันนี้ก็เก็บมาจากสวน
ปวดสาร
ห่อห่อห่อ ห่อแล้วก็พันพัน
มาหอย
อ่ะยืนให้เพิ่นเบิ่งดู
จ้ะ
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ปะหอย นี่เนาะ อืม
โดนน้ำโดนเด้อเผ็ดอ่ะ
อืม อืม
โดดลงคว้างเลย
ผมแซ่บสายใจพี่น้องเลย อืม แซ่บขันปะ บอกเลย มามามา
อู้แซ่บจนเกลี้ยงจาน
น้องจาน ยังขาดเลย หลายเมนู บ้านผัวไก่ ไม่ได้ลง
อืม
ลืม เลยเฮ็ดให้กิน ขัวไก่
มีมีอั่น มีไก่ยัง
ไม่ได้ ไปรักเพิ่น
<laughs>
ใหญ่เขาที่ยังกิน คอมเมนต์ได้นะครับเนาะ ติดตามช่องเหมือนเด้ของเรา
อืม
คิวๆอ่ะ เขาหยังคือหยังคิวๆสารลำบ่
chillsuphol นะครับ ต้อง YouTube ภาษาอังกฤษ
นี่เป็นน้องในทีมงานนะครับเนาะส่วนมากเป็นคนไทย แล้วมันนี่บ้าน พอกินน้ำแน่คนว่า มันอยาก
วันนี้สิออกหน้ากล้องนะครับ
เพิ่นทายไปเพิ่นก็หิวเพิ่นก็แกล้งเขา
ไม่ได้กินจักท่าบ่กินจักเทื่อ
อืม หันกล้องนี้เบิร์ดในพี่น้องแกล้งกันนะเออ แบบ วันใจปะเนี่ย
ใช่
ของเพชรของแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะ
มา
พ่อไทยลูกลาว Channel นะครับเนาะ
กด subscribe ไว้นะครับ
อืม เอาช่วงน้อยๆนะครับเนาะ ฝากผลงานเนาะ ได้กับ มาฝากน้ำแน่
ครับ
ผมอ้อมใจน้ำแน่พี่น้องน้อยๆ แต่นะครับคุณภาพเด้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็
ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ
ฝากด้วยนะครับ พ่อไทยลูกลาว Channel มื้อนี้ผมกับคิวคิว
แล้ว
ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับฝากติดตามด้วยนะครับ
บ มา ไปแล้วพอกัน อี พี หน้านะครับ
ใช่
เบิร์ดแล้วเกี้ยงถาดเนี่ย
เพิ่นแล้วเที่ยง